ครับพี่น้องวันนี้ครับทีมงานป๋าจอนได้มาฝังลูกนิมิตนะครับอยู่ที่วังพิกุล อำเภอบึงสามพันครับไปดูด้วยกันครับนี่เป็นวัดที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปวัดที่สอง นะครับนี่ครับบริเวณวัดที่สวยมากนะครับ บริเวณจอดรถ วัดที่สวยนะครับตอนนี้กำลังทำการ สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ทีมงานป๋าจอนได้เดินทางมาทำบุญทำกุศลที่วัด วังพิกุลนะครับเนาะไปดูด้วยกันครับว่าเป็นยังไงสวยขนาดไหนเอาโอ้โหสุดยอดเลยครับไปครับ นี่ครับบริเวณวัดนะครับ สวยจริงๆครับ โอ้โหเนี่ยครับเนี่ย ไปครับไปดูนะครับมาเอาบุญด้วยกันนะครับมาเอาบุญด้วยกัน
ดู โพเงินโพทองสักหน่อยเด้อ
ครับ
โพเงิน
ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องครับสาธุชนผู้ที่ใจบุญใจกุศลทุกท่านวันนี้ทีมงานป๋าจอน ได้มาทำบุญ ปิดทองลูกนิมิตนะครับฝังลูกนิมิตหน้าที่วัดวังพิกุลตำบลวังพิกุลอำเภอ บึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับไปดูกันนะครับสวยมากนะครับบริเวณ
หลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโม
บรรดาสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน
นะครับ
นี่ครับ
เจ้าคารวะจอมขมังเวทแห่งเมืองไทย ของปิดทองเสร็จหมดแล้วก็เชิญ
ครับตอนนี้บรรดาสาธุชนผู้ที่ใจบุญกำลังปิดทองลูกนิมิตนะครับ
ท่านใดปิดทองเสร็จแล้วอย่ารีบกลับนะครับเชิญไปสักการะหลวงพ่อเหลือเพชรบนชั้นสองของอุโบสถก่อนนะครับที่จะได้เหนือดวงเหนือเพชรเหนือพระคนทั้งหลาย ซึ่งท่านใดต้องการนะครับจะเสริมสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับลงหน้าหน้าทองเจอมือเจอกระเป๋านะครับวันนี้วันนี้นะครับวาระดีปีใหม่เสด็จพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์เดือน นะครับท่านได้เดินทางมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครมาต้อนรับศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดวังตะเคียนทองนะครับวันนี้หลวงพ่อได้เมตตาครับลงมารับเสด็จต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเชิญเชิญเลยก็ฟังกันดีนะ ครับ
กำลังดูนะครับ
เราจะเจอหรือเจอนะครับอย่าลืมครูนะครับที่ออกจาก ข้างขวาเดินได้ไม่เป็นไร ครูสองบาทหยอดใส่ตู้เลยจ้ะ
ครับ
ครูสองบาทหยอดใส่ตู้เลยจ้ะอาจารย์ขอให้ถูกบนขอให้ทุกท่านเนาะ
สวยงามจริงๆ
แล้วพี่อย่าลืมเคาะมีทั้งสามทีนะจ๊ะ
บรรดาสาธุชน
เกคณะอะไรนะครับอาจารย์
กำลังเดินทางมา
ไปหาเอาเอง
คณะสุทธิพรเขี้ยวเพชร
นี่บริเวณ
คณะสุทธิพรเชี่ยวเพชรนะครับวันนี้มี
บริเวณ
การแสดงลิเกนะครับสุทธิพรเชี่ยวเพชรพระเอกสุทธิพรเชี่ยวเพชรจากจังหวัดอุทัยธานี
ต้น ลาย เลยนะครับนี่สวยมาก
นะครับทุกท่านที่มีเวลานะครับไม่ได้ไปไหนนะครับมาเรียนเชิญทุกท่านมารับชมลิเกได้นะครับ แต่ก่อนรอบนี้นะครับเห็นทรายวางอยู่นะครับแม่จ๋า เอาแป้งเก่าๆหย่อนไปสักแป๊บหนึ่งพอรอบนี้ก็แตะมือสักสามทีก็ได้จ้ะลุกส่งโครงไปก็ได้หายได้หมด ท่านใดนะครับอยากเห็นลูกนิมิตลูกเอกนะครับต้องลอกมีเสียก่อนลอกมีเสร็จก็ตรงเข้าไปนะครับตามลูกศรที่ทางคณะกรรมการได้จัดทำให้ทุกท่านนะครับ
ครับ
เดินตามลูกศรได้เลยนะครับ ปิดทองลูกที่หนึ่งอยู่ใต้โบสถ์ลูกที่สองอยู่ใต้โบสถ์ลูกที่สามอยู่ในหน้าโบสถ์นะจ๊ะนะจ๊ะอย่าเดินผิดเด้อ
สวยงาม ตอนนี้อยู่ที่กองอำนวยการอยู่ที่วัด
อ่าเมื่อกี้ทางคณะกรรมการแจ้งมานะครับมีวัตถุมงคล
ตรงนี้นะครับ สวยมากจริงๆนะครับ
นะครับผมวันนี้ทางคณะกรรมการวัดได้จัดมีดตัดหวายลูกนิมิตไว้ให้ทุกท่านนะครับได้ร่วมบุญนะครับไม่ต้องรอในวันที่เก้าวันที่สิบนะครับตัดตรงนี้ได้เลย มีมีดราคาหนึ่งพันบาทหนึ่งพันห้าร้อยบาทและก็หนึ่งพันบาทนะครับตัดวันนี้รับมีดวันนี้ ด้านหลังอุโบสถแห่งนี้เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนบุญขาวมาลัยแผ่นทองที่จะนำมากับ
สวยจริงๆ
บูชาเสร็จปั๊บจะเขียนชื่อเขียนนามสกุลเขียนบัตรเดือนปีเกิดเราจะเอามา
นี่ครับคณะกรรมการ
ตอนนี้พระป่าลอยฟ้าไปถึงไหน
นะครับ สวยมาก
พระป่าลอยฟ้าตอนนี้นะครับใกล้จะถึงยอดเจดีย์แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง
งาน
นะครับขึ้นมาอย่าเดินผ่านไปเฉยๆนะครับมีแบงค์เก่าๆกับที่ไฟสองไฟ
นี่ สาธุชนผู้ที่ใจบุญใจกุศล
นะครับถวายทุกท่านบูชา
นะครับกำลังที่จะ
แต่เจ้าแม่จ๋าอย่าไปเดินทางด้านโน้นมาทางนี้ก็ได้จ้า มาด้านนี้ก็มีน้อง วันนี้ก็มีนะครับมาจากจุดด้านนี้ก็ได้ จะได้เดินกันคู่ที่หลังกันเอาไป
บริเวณ
มาทางด้านนี้ได้นะครับมาทางด้านนี้แหละ
ในบริเวณตัด
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเป็นน้องประชาชนทุกท่านนะครับผมที่ขึ้นมานะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับกองอำนวยการของเราอยู่ทางด้านหลังโบสถ์นะครับป้ายใหญ่ๆกองอำนวยการคณะกรรมการคอยอำนวยความสะดวกให้ทุกท่านนะครับผม
นี่นะครับพี่น้องที่
โทรโทรทองก็ขอมานะครับ หาใครล่างของเลยจ้า
พี่น้อง
ปิดทองลูกแรกใช่ไหมจ๊ะ แม่ปิดทองธรรมดากับแม่ปิดทองหัวพ่อคู่แล้วก็ ปิดทองก็เดินผู้เอกก็ส่ง นะครับแล้วก็ของมาเลยจ้าเลยสายสุดนะครับ
นะครับมาทำบุญปิดทองลูกนิมิต ของพี่น้องชาว
ท่านใดที่มีพระกมาอยู่นะครับ ปิดทองหลวงปู่หลวงพ่อเสร็จเรียบร้อย
ความสุขใจสบายใจพระไทย เอาคุณแม่เดี๋ยวจะพูดเราเลยเดี๋ยวทำไป เออเดี๋ยวนี้มาทำนี้ก่อนแม่จุดธูปทำนี้นี่ นี่ จุดธูป
ครับตอนนี้ ก็กำลังจะไปฝังลูกนิมิต
เออ
ลูกที่หนึ่งแล้วก็สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้านะครับไปครับไป
เออเอา
ไปดูด้วยกัน
เออ
ครับไปดูด้วยกัน อันนี้เป็น
บ้านโบเราคนจริงเขาถือนะเออเอามาเร็วๆเข้าเลยมาเร็วๆใครที่วางผ้ามาแล้วมาเข้าจากนี้จะมาเอาผ้านี้จะเอาแม่เอาเอากำไรไปก่อนจะได้ไม่ขาดทุนทำอะไรจะได้ไม่ขาดทุนมาเลยเออเหมือนคนเขาบอกอย่าให้ขาดทุนอันนี้เอาไปใส่ด้วย
นี่รอด
เออมีสตางค์ไม่เท่าไหร่
นี่คือเป็นลูกแรกนะครับโอ้สวยจริงๆครับ บรรดาสาธุชนผู้ที่ใจบุญ
การถวายผ้าไตรจีวรนะครับ ที่จะใช้ในการอุปสมบทได้ ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ได้
สวยเลย
เอาผ้าไตรคนละเลย
เอานั่งเลยนั่งเลย
แค่กำหนดราคาตามกำลัง
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
อะไรก็ได้
อันนี้เป็นลูกที่สองของลูกนิมิตนะครับ
ใส่ยี่สิบตัวร้อยสองร้อยหนึ่งพันก็ใส่ได้นะ
ที่สอง
เดี๋ยวเราต้องหนึ่งนะ
เราไม่ต้อง
เดี๋ยวเราต้องหนึ่งเราต้องหนึ่ง ครับ
ตามกำลังศรัทธาครับห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเท่าไหร่ก็ได้ครับ ไม่มีตังค์เราก็ให้นะครับ ปัจจัยใครบอกเราว่าไม่มีปัจจัย
ดูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอบหลังก็ได้
เออ
ที่นั่งก่อน ไม่ได้เสริมอีก
นี่ก็ลูกที่สองนะครับ ลูกที่สาม ลูกที่สามอยู่หน้าโบสถ์นะครับเดี๋ยวมาย้อนรอยถอยหลังกลับมา นะครับ ได้ ในลูกที่สาม อันนี้ลูกที่สามนะครับลูกที่สามลูกนิมิต อันนี้ลูกที่สี่ นี่ครับสุดยอดสวยจริงๆ สวยจริงๆนะครับ อันนี้เป็นลูกที่ห้านะครับ อันนี้ลูกที่หกนะครับ
เก่งมาก
ลูกที่เจ็ดในลูกที่เจ็ด ลูกนี้เป็นลูกที่เจ็ดนะครับ นี้เป็นลูกที่แปด ที่แปด ลูกที่เก้านะครับนี่เป็นลูกที่เก้า
ดูแลดูแลมาตรงนี้เลยจากที่สิบไปทางนี้เลยจากสำหรับที่รักการแอกคือย้ำสอนไม่ได้นะตำรวจจับลูกที่หนึ่งไปทางนี้จ้ะ
ลูกที่
ลูกที่หนึ่งไปทางนี้ เออไปตาม
อันนี้ลูกที่สิบสองนะครับลูกนิมิตนะครับลูกนิมิต อันนี้คือลูกที่สิบสาม
คุณโยมทั้งหลายนะจ๊ะคุณโยมน้อย
อันนี้คือลูกที่สิบสี่นะครับลูก
จะถวายสังฆทาน
อันนี้คือลูกที่สิบห้านะครับลูกที่สิบห้า
เชิญเลยจ้า
ลูกนิมิตลูกที่สิบห้าอันนี้ลูกที่สิบหกนะครับลูกที่สิบหก อันนี้ลูกที่สิบเจ็ดนะครับลูกที่สิบเจ็ด อันนี้ลูกที่สิบแปดนะครับลูกที่สิบแปด อันนี้ลูกที่สิบเก้านะครับลูกที่สิบเก้า ครับตอนนี้ ทีมงานป๋าจอนกำลังจะเดินทางไปขึ้นไปชั้นที่สองนะครับไปครับไปดูด้วยกันครับไปดูด้วยกัน สวยจริงๆครับ โบสถ์นี่สวยมาก
สมมติว่าเป็นโพพ่อ
ชั้นที่สอง
รักพ่อ รักแม่รักไป รักพ่อรักแม่รักแม่รักไป ต่อต่อมาจะวางความไว้ในเรา พระพุทธศาสนา
นี่ตะลิงกับยายไพนะครับ มาเจอกันในงานในพอดีนะครับ สวยจริงๆครับเนี่ยอยู่ในโบสถ์ ครับตอนนี้กำลังจะเสี่ยงโชคนะครับดูนะครับ ทำบุญ เฮ้ยตาม จูนจูนจูนมานี่เอาถ่ายแล้วนะเดี๋ยวทำยังไงดีไม่เข้าใจ แรกแล้ว อ๋อแรกประโยชน์เนาะเอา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  เอาสักยี่สิบบาทพอวัดดวง อ่า นะครับไปไปดูด้วยกัน ว่าจะหมานบ่หมาน เป่งตะเล็งเป่งเป่งเป่งตะเล็งนู่นไปถ่ายทางนู้น
สามวัน
เออ ให้โยนทีเดียวไม่ได้เหรอ
ได้ร่ำรวยมีโชค
เหรอ
หวยได้ยศเสียแล้ว
เออเอา ว้าว ถูกไว้
ได้แล้ว
เออว่านะครับที่เราดู มาเสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงโชค เจ็ดโอ้ ไม่เข้าเลยร่ำรวยไม่รวยเลยเดี๋ยวถูกหวยนะที่นี่เอาถูกหวย เอาถูกหวย เอาถูกหวยนะหนึ่งสองสามโอ้โหถูกครับถูก มาทางนี้มาทางนี้แอดมินมาทางนี้ เนี่ยเนี่ยได้ยศได้ยศ เอาหายโรคหายโรคหายโรคหายภัยนะครับ ไม่ใกล้เลย ต้องใหญ่ๆ ไป ไป โอเคครับไปด้วยกันเจอนะครับพี่น้องเลยครับโอ้โหสวยงามจริงๆวัดนี้สวยจริงๆนะครับ ด้วยกัน
ใครอยากจะไม่ติดขัด
มารับธงยอดฉัตร
ดูด้วยกัน
ใครต่อแบงค์ห้าสิบ
แจกธงยอด
โอเค เอาจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ
ธงยอดฉัตรมาทางนี้
เอาอีกหนึ่งตรงนี้
ถ้าอยากได้มาทางนี้
ทางนู้นจะแย่